นี่แหละค่ะฟาวแห้งแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะไปกินน้ำไปส่งหอมอยู่แต่ของขาวเอาเนาะค่ะเนาะน้องวัวค่ะหอนแห้งแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวจอยของเราค่ะเนาะอันนี้เจ้าดอกบัวเนาะค่ะเนาะดอกบัวน้อยๆกินอย่างดีดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องผู้เสียทำที่ Channel เนาะค่ะเนาะวันนี้ก็มานั่งเลี้ยงน้องวัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้เนาะค่ะ ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะนี่ค่ะบายบายเนาะจ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็เก่าๆคือเก่าๆนี่แหละค่ะฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะน้องวัวเฮาก็บ่ค่อย อ่ากินหญ้าวันใดเนาะค่ะเนาะก็ ย่างย่างแล้วก็ไปของห่มเนาะค่ะนี่ค่ะ เด็กหน่อยค่ะนี่ค่ะลูกเล็กเด็กแดงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นพาย่างค่ะ ก็อยากเซาห่มค่ะ แม่ก็ฮ้อนฮ้อนก็จะอยากออกมาหากินเนาะค่ะแล้วก็พาลูกย่างเนาะค่ะ สงสารงัวหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ได้จะหอนแห้งเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนบ่ปัญญาบัญญังเลยฝนก็บ่มีใหม่เฮาแหน่จักหน่อยพอให้ดับฮ้อนแหน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็สิขึ้นไป อยู่ใต้สวนเผาเฮาติเนาะค่ะนี่เพิ่นเผาแห้งแล้วค่ะเนาะน้อยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะขึ้นไปแล้วเนาะค่ะนี่กำลังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ลงมาหากินอยู่พี่ข้างล่างพี่เนาะค่ะเนาะก็เลยตามเพิ่นมาค่ะ เพิ่นได้เวลาเพิ่นก็อยู่บ่ได้แล้วสิไปไต่ของเผาเฮาคือเก่าแล้วค่ะพุ่นเผาแห้งในเล็กน้อยเฮา ค่ะน้อยๆนี่ค่ะ สู้แดดบ่ไหว แม่เพิ่นอยากออกแต่แดดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ สู้บ่ไหวคือกันเนาะค่ะเนาะแต่อยากออกหากินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อยู่ในฮ่มหลายก็บ่ได้กินก็อยากออกมานี่ค่ะงัวงัวน้อยของเฮา ค่ะงัวเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าขาวนี่ก็คือตัวนำเนาะค่ะเนาะกับเจ้าลังนี่ค่ะ พาสมุนน้อยออกมาหากิน อ้อมอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะย่างอ้อมทงอยู่ กินบ่ได้มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้อยๆนี่ก็สิเมื่อยแล้วล่ะนะคะ ย่างในแม่เพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าเป่าเจ้ากระต่ายเจ้าดอกบัวเจ้าต้นกาเนาะค่ะ ตอนต้นกาก็แฮงบ่ค่อยสบายอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไอแล้วก็เพิ่นมีน้ำมูกคุณหมอเพิ่นโทรไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่ามันเป็นอ่าตากแดดหลายเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็อาการเพิ่น อ่ารวมแล้วเพิ่นยังยังดีอยู่ยังกินนมกินหญ้าอยู่นะคะเนาะค่ะ แดดแห้งหลายพวกลูกงัวน้อยเพิ่นก็สิเป็นมักเป็นแบบนี้ค่ะคุณหมอ ว่า งัวเพิ่นบอกมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็สิขึ้นไปอยู่แต่ห่มเผาเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ยมีนกนางอยู่ในหลังคาหลังหลังแจวเจ้าวานเนาะค่ะเห็นบ่นก นกหยังเนาะนั่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เมฆหลายคือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวค่ำมากกว่านี้แล้วก็เพิ่นก็สิจางออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาไกลแล้วเดี๋ยวพาไปกินน้ำก่อน ค่ะเดี๋ยวค่อยไปหากินใหม่เนาะค่ะเนาะให้แดดอ่อนๆมากกว่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแดด อ่อนลงก่อน เดี๋ยวออกมาหากินใหม่เลยพาไปเซาห่มเนาะค่ะเนาะ อยู่บ่ได้แล้วเด็กหน่อยอยู่บ่ได้แล้ว ค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นอากาศดีๆเนี่ยเพิ่นก็สิเล็มหญ้าค่ะหญ้าแห้งๆก็เล็มดีดีเนาะค่ะเนาะก็เป็นบรรยากาศเพิ่นบ่ฮ้อนแห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้ากระต่ายเนาะค่ะเนาะสิเอามาหัวมาส้นคือไหนจังไหนเบิ่งเบิ่งสิตีกระต่ายแล้วนะ เจ้าจอยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เจ้าดอกบัวเนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้าจอยของเฮาเนาะค่ะเนาะก็นี่ค่ะ อันนี้เจ้าดอกบัวนะจ๊ะเนาะ ดอกบัวน้อยๆกินหญ้าดีดีเจ้าดอกบัวนี่ค่ะนี่ ดอกบัวของเฮา นี่ค่ะ โอ้ยเจ้าเป่าเพิ่นกะ อยู่กับแม่เพิ่นเพิ่นแขะเนาะค่ะเนาะเจ้าเป่านี่ค่ะ มากันละมามามาไปไปไปเซาโฮมกันเร็วไปไปไป นี่แหละค่ะฝ่าวแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สิไปกินน้ำหรอกสิไปเซาโฮมอยู่แต่โฮมผาวเฮาเนาะค่ะเนาะน้องวัวของเฮา นี่ค่ะหอนแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็เมฆหลายเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะหลายกว่าซุมื้ออยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเพิ่นสิมีฝนบ่ตอนแลงเนาะค่ะเนาะเพราะเมฆหลายแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะไปแล้วไปหากินน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพักผ่อนแล้วก็ค่อยออกหากินใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปกันแล้วพูนเด็กหน่อยเพิ่นแลนเนาะค่ะเนาะเจ้าเป่า งัวน้อยของเฮาเจ้าเป่าเจ้าต้นกล้า เจ้ากระต่ายเจ้าดอกบัวค่ะจะได้กินน้ำเนาะแลนเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเวลาน้องวัวเขาขอกันเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ หัวหูใหญ่เพื่อก็จะย่อยเขาเนาะค่ะนี่ค่ะ ไปกันแล้วนะคะเนาะ หวยมาไล่มากลับไปลีตัวนี่หัวนี่แม่ ต้องมาไล่หอดมองจังสิกลับ มาอยากเขาของนะคะเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ของมาไล่ถึงอยากกลับเนาะค่ะเนาะ มาอยากเขาของเนาะค่ะ ค่ะ ลุงบัดจุงผู้บ่าวใหญ่มาหาเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้เพิ่นได้ออกมาหาหมูเนาะค่ะ ว่าง้อฝูงใหญ่เพิ่นเข้าบ้านแล้วเนาะค่ะ ค่ะเหลือแต่น้องงัวของเฮาเนาะค่ะ ไอ้ตุตุเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะเตรียมกลับบ้านได้แล้ว งัวจะขึ้นมาแล้วลุงบัด ไม่ต้องผูกหรอกมั้ง เอาเข้าบ้านเลย นี่ค่ะตุตุเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเห็นหมูเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้ออกมาแบบนี้ด้วยเนาะค่ะเนาะเอาเพิ่นไว้ในสวนแล้วเอาเพิ่นเข้าบ้านเลยเนาะค่ะ ลุงบัดเอาเพิ่นออกมาละ เห็นหมูละห้องหาหมูนี่ค่ะ นี่ค่ะผู้บ่าวโตโตของเรา นี่ค่ะ เข้าบ้านได้ดีกว่ามั้ง นี่ค่ะ เขาก็เข้าบ้านกันเบิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเหลือแต่ซุ่มเพิ่นนี่แหละค่ะ น้องวัวของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังอ่าสีเข้าบ้านกันเนาะค่ะเนาะ ของก็ตัวปวนนี่ค่ะตัวปวนของเฮา ยอกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้องมา เจ้าไม่รู้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังสิเข้าบ้านกันเนาะค่ะ สิขึ้นมาฟังคลองแล้วนะจ๊ะ
พี่โต้รอนี่นะพี่โต้นะ รอเพื่อนเขาอยู่นี่นะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
ยิ่งค่ำก็ยิ่งฮ้อนเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศน้ำแรงก็ฮ้อนคือเก่าค่ะย่ำได้ก็ฮ้อนคือเก่าย่ำคืนก็ฮ้อนย่ำเว้นก็ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะงัวฝูงใหญ่เพิ่นเขาขอกเพิ่นเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะค่ะเหลือแต่น้องงัวของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ ขนาดว่าเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ แดดยังเปลี่ยงอยู่เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะ แห้งคำกับแห้งท้องฟ้ากับแห้งใสขึ้นเนาะค่ะเนาะเมฆก็ไม่รู้บ่รู้หายไปไสเนาะค่ะนี่ค่ะ ตอน บ่ายๆกับเมฆหลายเหมือนจะมีฝนเนาะค่ะ แต่พอค่ำมากอะ เมฆก็หายหมดเนาะค่ะเหลือแต่แบบแต่ความหอน ยิ่งค่ำยิ่งหอนว่าซั่นเนาะค่ะนี่ค่ะ เหลือแต่งัวของเฮา งัวเพิ่นก็บ่มีหยังสิกินหรอกเนาะค่ะเนาะมีแต่หญ้าแห้งๆเล็มเนาะค่ะนี่ค่ะ แห้งแล้งเหลือเกินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หญ้าก็ตายเบิดเนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศทุ่ง แต่ว่า มีแต่หญ้าแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปกติทุ่งนี่สีเขียวเนาะค่ะมีหญ้าให้น้องงัวกินเนาะค่ะ ปีนี้ปีที่แล้งหนักที่สุดเนาะค่ะนี่ค่ะ ฝนก็บ่มี หญ้าก็บ่ปงเนาะค่ะมีแต่ความแห้งแล้งเนาะจ้ะ นี่ค่ะ น้องงัวพอเขาขึ้นมากันได้เล็มหญ้าเล็กๆน้อยๆเล็มหญ้าแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิเข้าคอก ไปกินฟางต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ได้ย่างได้เล็ม ไปค่ะพอได้คำค่ะ นี่ค่ะ สภาพ ทุ่งบ้านเฮาเนาะค่ะ เหลือแต่แต่หญ้าแห้งไว้ให้น้องงัวได้เล็มเนาะค่ะ นี่ค่ะก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ